สวัสดีค่ะ วันนี้มี How to มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น How to การ modify การนำร่าง yosd ใส่กับหัว Blythe นะคะ พอดีนั่งกำลัง custom อยู่ นึกขึ้นได้เลย ถ่ายไว้สักหน่อยเผื่อใครอยากรู้นะคะ เพราะก็เจอคำถามไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> อธิบายเป็นคลิปแล้วกัน อ่ะ มาดูว่าทำแบบไหน ข้อดีข้อเสียของ body นี้ พูดไปแล้วในคลิปที่แล้ว แต่ไม่ได้บอกวิธีการทำว่าทำยังไงใส่กับหัว Blythe นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่จะบอกก็คือ body yosd มีหลายค่าย หลายทรงนะคะ หลายสีผิว เพราะฉะนั้นเอ่อก็พิจารณาเอานะคะว่าชอบแบบไหน <laughs> ก็ก็จัดแบบนั้น ส่วนตัวเนี่ยเราชอบที่เล่นร่างนี้เพราะทรวดทรง เห็นไหมด้วย curve ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยความรู้สึกว่าพอใส่กับหัว Blythe แล้วแล้วสัดส่วนความ balance มันโอเค แล้วก็ในบรรดา body ทุก body ที่เราจับมาแล้วก็ลองพยายามจะ modify จะ hybrid กับหัว Blythe เนี่ย ก็คือยืนได้ดีที่สุดในความรู้สึกของเรานะคะ ก็คือ body นี้ สัดส่วนเขาเรียกอะไร ความสมส่วน สมดุล แล้วก็มันยืนได้มั่นคงนะคะ ที่สุดก็คือ body นี้นะคะ ในความรู้สึกของเรานะ ส่วนตัวว่าใครจะชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวดูคลิปแล้วก็ลองตัดสินใจดูชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้เนาะอ่ะเรามาดูวิธีการทำนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือฝา เราใช้พลาสติกแข็ง ตัวนี้จะเป็นฝาจากสเปรย์ที่เรา face up ตุ๊กตานะคะ ฝาแล้วก็อันที่สองมีมีดนะคะ มีกรรไกร มีเครื่องเจีย ใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเจียเล็บนะคะ ใครไม่มีก็ใช้คัตเตอร์อย่างเดียวก็ได้ วิธีการทำคือเราจะตัดฝากระป๋องสเปรย์ค่ะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่ตัดไว้แล้ว ตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแผ่นกลมก็ได้ จะเป็นแผ่นเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วก็ไซส์มันน่าจะประมาณ ประมาณสองคูณสองเซน จริงๆเราไม่ได้วัดก่อนหน้านี้เราก็คือเพิ่งมาวัดเมื่อกี้ว่าประมาณสองคูณสองเซน แล้วก็แล้วก็ลบลบมุมออกมันก็เลยกลายเป็นชิ้น กลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใช้คัตเตอร์ปลายแหลมเนี่ยค่ะ เจาะรูตรงกลาง หรือถ้าใครมีอุปกรณ์เจาะรูอย่างอื่นนะคะ ก็ใช้ได้ เจาะรูก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยประมาณสามมิล สามสี่ มิลนะคะ ประมาณนี้ เจาะรูตรงกลางแบบนี้นะคะ พอเจาะรูตรงกลางเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ มาดูที่ body อันนี้พักไว้ก่อน body บี เจ ดี ที่เราเล่นเรามักจะร้อยเชือกแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการดึง ดึงยางสตริงออกมาเวลาใส่กับ body นะคะ เวลาเราอ่ะวิธีการนำอันนี้ใส่กับใส่กับ body เนาะ ก็คือก็ร้อยลงไป ร้อยลงมาในนี้ ดึง ดึงเขาขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเอาตะขอออก แล้วก็ร้อยผ่านยางสตริง เห็นไหม ลงมา อันนี้คือพลาสติกแข็งที่เราร้อยไว้แล้วนะคะ พลาสติกเจาะรูที่เราร้อยไว้แล้ว ก็คือร้อยผ่านลงมาเสร็จปุ๊บก็เอาตะขอที่มันอยู่กับ body อยู่แล้วอะค่ะ ใส่ไว้เหมือนเดิมเพื่อที่จะล็อกเขาไว้แค่นั้นเอง เสร็จในส่วนของ body ยืนรอ อ่ะ มาดูในส่วนของหัว Blythe นะคะ หัว Blythe วันนี้มีตัวอย่างให้ดู วิธีการที่จะเอา body นี้ใส่กับหัว มันจะต้องมีการ modify ที่หัวนะคะ modify โดยการขยายรูให้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าคอของ yosd คอเขาใหญ่ คอเขาใหญ่กว่า body Pure Nemo S ใหญ่กว่า body โอ บี สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะคะ ใหญ่กว่า คอใหญ่กว่า Barbie Barbie โยคะอวบนะคะ เพราะฉะนั้นการจะเอา body yosd ใส่กับหัว Blythe จะต้องขยายรูคอให้กว้างขึ้น ขยายรูคอให้กว้างขึ้น หัวฝั่งซ้ายมือจะเป็นหัวที่ขยายรูคอเรียบร้อย ส่วนฝั่งขวามือ คือหัวที่ยังไม่ได้ทำการขยายรูคอแต่อย่างใดนะคะ ขยายรูคอทำได้โดยการเราใช้เครื่องเจียเนี่ยนะคะ เครื่องเจียเล็บ ก็ค่อยๆเจียมันออก เจียมันออกเรื่อยๆนะคะ จนได้ความกว้างที่ต้องการ วิธีการของเราคือทำไปวัดไป แต่ถ้าใครอยากจะชัวร์ๆ ไม่ได้อยากทำไปวัดไป อยากทำจบทีเดียว แล้วก็วัดขนาดคอเขาก่อนว่ารอบวงคอของเขาเท่าไหร่ แล้วก็มาวัดขนาดว่าเราจะต้องเอามันออกกี่มิลอะไรประมาณนี้ แต่เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก เราขี้เกียจคำนวณหรือขี้เกียจมานั่งวัด เราทำไปกะไปแล้วก็วัดไปนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อันนี้ขยายรูคอแล้ว อันนี้ยังไม่ขยาย จะเห็นว่า ก็จะมีความต่างกันอยู่หน่อย พอสมควร ก็คือรูคอมันก็กว้างขึ้นแหละ เพราะว่าเราจะใส่กับ body ที่กว้างขึ้น เอามาดูวิธีการใส่ แค่นี้เองนะคะ จบแล้ว ไอ้ส่วนวิธีการขยายรูคอ อย่างที่บอกหนึ่งใช้เครื่องเจีย ใครไม่มีเครื่องเจีย ตอนแรกที่เราทำเราไม่มี เราก็จะใช้คัตเตอร์เนี่ยค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ เฉือนเขาออก ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เราทำแล้วแหละ แล้วเราก็ยังไม่ได้ลองใส่ว่ามันใส่ได้ไหม มาลองดูแล้วกันเนาะว่าได้ไหม วิธีการใส่นะคะ ไอ้พลาสติกแข็งที่เรา คั่นไว้ในระหว่าง body เนี่ย ก็เอามา เอามาล็อกกับตัวนี้ ล็อกกันแบบนี้ มันก็เหมือนการใส่กับ body เพียว นิโมธรรมดาค่ะ เพราะเพียวนิโมเวลาใส่มันก็ต้องล็อกกันอยู่แบบนี้ใช่ไหม เขามีตัวล็อกของเขาก็คือจุกอันนี้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันไม่มีจุกไงคะ เราก็เลยต้องทำพลาสติกแข็งนี้ขึ้นมา ก็ใส่ลงไป แล้วก็เอาฝาหลังมาประกบ ดึง ดึง เอ่อ ยางสติงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ประกบฝาหลังขึ้นไปได้เวลาเราใส่ body เห็นไหมให้มันล็อกกันอยู่แบบนี้ ขออนุญาตนะคะ เอามาหลังกล้องนิดนึง หัวบายก็จะต้องใช้แรงในการ บีบด้านข้างหัวให้มัน เข้าล็อกกันเนาะ อ่ะ ได้ยินเสียงดังแก๊บแล้วใช่ไหม อ่ะ โอเค อ่ะ พอใส่แล้วเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ พลาสติก ตัวเนี้ยมันก็จะถูกล็อก อยู่ แบบนี้ แค่นี้ลูกสาวเราก็ได้ร่างใหม่แล้ว ก็ใส่ได้แล้วเรียบร้อย ยืนได้ เห็นไหม ยืนได้ พอดีไฟมันตรงเนี้ยเนาะ มันก็เลยแบบ ยืนได้ เอา อย่าล้มสิลูกแม่เคลมว่ายืนได้นะคะ ก็ยืนได้ปกติ แล้ว สมมุติวันไหนเราเลิกเล่น ไม่อยากใส่กับ body นี้แล้ว อยากกลับมาใส่ body เดิม ได้ไหม ได้นะคะ ได้เพียงแค่ว่า เห็นไหมว่าขนาดตรงรูคอเนี่ยค่ะ ขนาดรูคอที่เราทำไว้อะ มันก็จะ เดี๋ยวนะ ก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะมีช่องว่าง มากขึ้นกว่าการใส่กับหัวปกติ กลับมาใส่กับ body เดิมได้ กลับไปใส่ body โอบิสึยี่สิบสี่ได้ กลับไปใส่กับ body อื่นๆได้ แค่รูคอเขากว้างขึ้น แค่นั้นเอง แล้วก็การ modify แบบนี้ สมมุติวันหนึ่ง เราเลิกเล่น เราไม่อยากใส่ด้วยกันละ body เนี้ยก็สามารถกลับไปใส่ บี เจ ดี ได้ตามปกติแค่เอาพลาสติกแข็งนี้ออก นะคะ แค่นั้นเอง ก็กลับไปใส่หัว บี เจ ดี กลับไปใส่หัว yosd หรือ หรืออื่นๆ อย่างที่เราเล่นได้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นวิธี การ how to ใส่ร่าง yosd กับหัวบายทำแบบไหน เมื่อกี้เราพูดไว้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหม เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะมีช่องว่าง แต่ถามว่าเวลาเราถ่ายรูป มันก็ไม่ได้มองเห็นหรือ หรืออะไรยังไง แบบ มันก็ยังดูแข็งแรง แล้วก็ล็อกอยู่ตามปกติของเขา อันนี้เราไม่ได้กดลงไปเนาะ เนี่ย มันก็ล็อกอยู่ตามปกติของเขาแบบนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาดูนะคะ มาแนะนำให้ดูว่าใส่กับ yosd ทำแบบไหนโดยที่ไม่ต้องมา modify ที่ body เลิกเล่นเอา body ไปใส่กับ หัวอื่นๆได้ หัวบายก็กลับมาใส่กับ body เดิมได้นะคะ แต่ตัวที่เราทำเนี่ยเป็น reject ทั้งหมดนะคะ มันก็เลยหนึ่งด้วยความที่มันราคาไม่แพง แล้วเราเองก็ชอบที่จะ custom ไม่ได้ชอบอะไรสักเท่าไหร่เราก็คือกำลังฝึกอยู่ นะคะ <laughs> ไป มันก็มันยังทำไม่สวย มันก็เลยยังไม่ชอบ มันก็เลยฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ ก็เลยยังใช้ reject อยู่นะคะ ก็ ใครอยากใช้ ori เพื่อที่จะมา modify อะไรแบบนี้ก็ลองดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเราเข้าใจว่าคนที่เล่น ori เนี่ย มันก็จะต้องมีความชอบในความเป็น ori อะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ เอาวิธีการทำมาฝาก ยังไงขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ หรือฝากติดตามเพจ twenty-four November ด้วยนะคะ ใครสงสัย วิธีการทำหรือมีคำถามอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือทักข้อความทางเพจก็ได้นะคะ ถ้าตอบช้าก็แอดเฟซได้นะคะ ตอบได้ทุกช่องทาง แต่ด้วยความที่เราทำงานประจำด้วย ช่วงกลางวันเราอาจจะตอบช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงทุกขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย